สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องวานิสาสไตล์มี พะโล้แบบไทยๆมาฝากนะคะ ส่วนผสมมีไม่มากค่ะ มีไข่ มีสามเกลอ มีหน่อไม้ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาโขลกสามเกลอกันก่อนค่ะ สามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ เราจะโขลกทั้ง3อย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง เพื่อให้โขลกง่ายขึ้น แล้วก็รากผักชีก็จะไม่ดำด้วยค่ะ แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ สามเกลอก็คือส่วนผสมที่สำคัญสำหรับการทำพะโล้แบบไทยๆค่ะ จากนั้นเราจะเอาสามเกลอที่ได้นะคะ มาผัดกับน้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ใช้ไฟกลางๆ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เราจะผัดให้สามเกลอสุกหอมเลยค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลปี๊บมาใส่ค่ะ ผัดสามเกลอกับน้ำตาลปี๊บให้สีสวยแล้วก็หอมนะคะ ก็จะใช้ส่วนนี้ในการทำน้ำพะโล้ค่ะ หัวใจของการทำพะโล้แบบไทยๆ ก็คือการใช้สามเกลอเนี่ยแหละค่ะ ผัดสามเกลอให้หอมและน้ำตาลที่ผัดเนี่ยก็จะได้สีที่สวยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่เครื่องเทศ พวกผงพะโล้หรือเครื่องพะโล้ทั้งหลายนะคะ พะโล้แบบไทยๆเนี่ย จะเป็นพะโล้แบบคนภาคกลางนะคะ คนภาคกลางจะรู้จักดี ภาคกลางตอนบน จะรู้จักอาหารชนิดนี้ดีค่ะ เราจะใส่สามชั้น แล้วก็ไข่ แล้วก็หน่อไม้ด้วยนะคะ บางบ้านบางพื้นที่อาจจะใส่พวกฟักแก่ๆหรือแฟงแก่ๆไปด้วย ก็ไม่แปลกนะคะ แต่อาจจะไม่คุ้นเคยสำหรับคนบางพื้นที่เท่านั้นนะคะ สามเกลอที่ได้เนี่ยคะ ได้ที่ดีแล้วทั้งสีสวยแล้วก็หอมมาก เราจะเอาหมูสามชั้นนะคะ ชิ้นโตๆนิดนึงมาผัดเข้าด้วยกันค่ะ เราจะผัดจนเข้าเนื้อกันดีนะคะ แล้วก็งวดลงค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะเติมน้ำนะคะ น้ำเรา อยากได้ปริมาณเท่าไหร่ เราต้องดูจากว่าเรามีหมูสามชั้นเท่าไหร่ มีไข่ มีหน่อไม้แค่ไหนนะคะ ก็จะได้พอดีกันค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ ของบ้านเราจะไม่ดำมากค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านใครที่ซีอิ๊วดำมีความเข้มข้น ต้องระวังเรื่องสีนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการ สีที่ดำๆมากค่ะ พอเดือดดีแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ หน่อไม้นี้เราต้มก่อนเนาะ ให้เขาจืดๆนิดนึง ไม่งั้นจะขื่นค่ะ ใส่หน่อไม้ไปแล้วก็ใส่ไข่ที่เราต้มไว้ค่ะ วันนี้ก็มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เลย ใส่ลงไปในปริมาณที่เราชอบนั่นแหละค่ะ เราอยากได้แค่ไหนเราก็ใส่ลงไป แล้วก็กดๆให้เขาจมๆลงค่ะ จากนั้นเราจะเคี่ยวเขาไว้ ให้สุกทั่วถึงกันเนาะ ถึงตอนนี้เนี่ยหอมมากค่ะ เราจะใช้เวลานิดนึงตรงนี้เนาะ ถ้าน้ำงวดลงเราก็เติมได้อีกค่ะ เติมได้ทีละนิดทีละนิดค่ะ แล้วก็ชิมไปด้วย พะโล้ไทยง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆ ปกติเนี่ยถ้าทำบ้านไหนทำพะโล้แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีน้ำพริกกะปิอีกถ้วยหนึ่งกินด้วยกันอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะขอเปลี่ยนกระทะใบใหม่เนาะ เอาแบบที่มีหูหยิบสะดวกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ อุ่นเขานะคะ ถ้าหากกินไม่หมดเราก็จะได้หยิบ เอาออกมาอุ่นได้อีกหลายๆวันค่ะ พอถึงตอนนี้เนี่ย เราจะค่อยๆปล่อยให้เขารุมๆไปอย่างนี้นะคะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ พะโล้แบบไทยๆ ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะ เข้าที่แล้วนะคะ ชิมดูรสชาติก็เค็มนิดหวานหน่อยค่ะ พะโล้ไทยๆไม่มีรสชาติที่ซับซ้อนอะไรมากมาย เสร็จแล้วเราจะใส่ ผักชีแค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วพะโล้ของเราเนาะ ถ้าเรากินไม่หมดเนี่ยยิ่งอุ่นก็จะยิ่งอร่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ